ก่อนไปดูรายการคุยแซ่บ show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดฝั่งนี้ด้วย กดนี้ด้วย กด
อย่ากดค่ะ เดี๋ยวเนื้อยุ่ยติดมือ
เอาจริงๆ แต่เสียดายมากที่พี่นุกเนี่ยทั้งสามบ้านอะเอ้ยทั้งสามบ้าน
สามคนลูกชายสามคน
ทั้งลูกชายเนี่ยทั้งสามคนอะเป็นลูกชายถ้าเป็นลูกสาวนะ จะผลักดันมากๆเลย เพราะว่าพี่ส้มเจ้าของรายการของเรานะคะเขาเนี่ยได้เป็นแบบว่า PD ของ Miss Universe ปทุมธานี
จริง
แม่ทันไหมคะ
แม่ไม่ทัน
แม่ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย ก็ยังได้อยู่นะ
ไม่ใช่
ได้ไหมทันนะ ไม่จำกัดอายุทันไม่จำกัดอายุแล้วไม่ได้หมายความว่าผ่านการแต่งงานมีลูกมาแล้วจะประกวดไม่ได้ค่ะ ยังประกวดได้นะ เพราะว่างานนี้เขาจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆ
ปทุมธานี
ปทุมธานีใช่ เอออย่างตอนคุณโยเกิร์ตนะ โยเกิร์ตก็มาเป็นแบบว่า personality training ให้ด้วยนะ มีครูเงาะอีกใช่ไหมบูม
ใช่ แล้วก็มี mindset and acting coach ก็คือครูเงาะเนี่ยจะคอยมาสอนว่าแบบเฮ้ยเราต้องมี mindset ยังไง
ใช่
เออแล้ว
และนอกจากนี้นะ เราก็จะเปิดตัวทยอยแบบ main sponsor เรื่อยๆ ซึ่งบอกว่าปังมากซึ่ง Miss Universe ปทุมธานีนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ย ศูนย์การค้า The Mall Life Store นะคะ และก็ MCC Hall The Mall Life Store บางกะปิเนี่ยก็เปิดตัวกันไปเรียบร้อยสำหรับการจัดประกวด Miss Universe ปทุมธานี ในปี 2025 รับรองว่าปังแน่ ๆ เอาดูจากสปอนเซอร์ก็รู้แล้วว่าปังนะ
แล้วก็สามารถติดตามการเคลื่อนไหวได้นะคะ ที่ Facebook นะคะ Miss Universe ปทุมธานีนะคะ
ค่ะ
ถ้าสนใจเข้าร่วมประกวดอยากมีโอกาส ใครอยากจะ train กับสาวโยเกิร์ตโยนี่ก็คือแบบ
จริง
perfectionist มาก
แล้วก็มีโอกาส train กับครูเงาะด้วยนะ
ใช่
สมัครยังไงอะคะ
QR code เลยค่ะ
นี่ไง
โอ้ย
QR code สแกนได้เลยนะคะ
QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอสแกนได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามใน Facebook นะคะ Miss Universe ปทุมธานีได้เลยนะคะ เรายังเปิดรับสมัครที่สำคัญย้ำนะ ไม่จำกัดอายุ
อุ้ยพี่หนิงคะ
เราสองคนก็ยังมีสิทธิ์
ไปไหมคะ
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 เออ
มีคนอยากพูดอะไรนิดนึง
มีคนอยากพูดอะไรลูก
อ่ะอยากพูดอะไรเร็ว
เร็วนิดนึง
หมดเวลาแล้วจบ
หมดเวลาแล้ว
ให้แม่ไปประกวดได้ไหม
ให้แม่ไปประกวดได้ไหม
ดูรายการคุยแซบโชว์แล้วอย่าลืม
Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดตรงไหนคะ
กระดิ่ง
กิ้งกิ้งกิ้ง